สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาปลูกสับปะรดสีนะครับ ตัวนี้คือหน่อซันคิงเนาะ หน่อเล็กๆที่เราตัดหน่อมาแล้วครับ ตัดให้หมดเลยนะครับแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะเกิด หน่อขึ้นมาใหม่เนาะรากมันก็จะเกิดขึ้น ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเอาแค่นี้พอนะครับ ถ้ามันเยอะเราก็ตัดออก
ไอ้เนี้ย
ถ้ามันเยอะก็ตัดออก
ใจอยาก
เดี๋ยวเราไปใส่ไอ้มะพร้าวเพราะว่าเรามีกระถางมะพร้าวอยู่แล้วไอ้กระถาง สับปะรดสีอยู่แล้ว เอเชียช่วยปลูกนะ เอเชียช่วยปลูกนะครับ ตั้งไว้ก่อน อันนี้กระถางนี้เราใส่น้ำไปแล้วเนาะใส่แช่น้ำไปแล้วนะครับ แต่พอประมาณนี้อ้าว เราจะปลูกใส่อย่างนี้นะครับปลูกง่ายครับสับปะรดสี เป็นไม้แดดเราจะมาช่วยกันทำไม้แดด 100% นะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งลูก อ้าวเอาใส่เข้าไป ใส่อย่างนี้ จับให้ตรงนะครับจับให้ตรง ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปตัวนี้สังเกตนะครับ สีสวยเพราะว่าโดนแดด ถ้าไม่โดนแดดเนี่ยจะออกเป็นเขียวๆนะครับงั้นเราต้องพยายามให้โดนแดด ไม้แดดต้องอยู่กับแดดนะครับ ถ้าไม่โดนแดดนี่เขียวเลยสีจะไม่สวยนะครับอันนี้ตัดหน่อมาเมื่อกี้นี้นะครับเห็นไหมสีกำลังออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยดู ตัวที่ปลูกเสร็จนะครับที่มันแก่
ไหน
ฟอร์มกำลังดีๆเนาะ
ไก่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 
เอาใส่เข้าไปลูกเอาใส่เข้าไป
ไก่ไก่ไก่
เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ไก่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 
ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยปลูกให้ตรงนะครับปลูกให้ตรง สังเกตนะครับ เชียร์ใส่นี้ลูกเอาใส่นี้ใส่ตรงนี้ นี่คือผู้ช่วยนะ <laughs> ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วย ตัวน้อยๆนี่นะครับฝึกไว้ให้เด็ก รู้จักวิธีการปลูกต้นไม้นะครับดีกว่าไปนั่งจ้องโทรศัพท์เนาะ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งต้น
ไม่
เราใส่ไว้ลูกเอเชียใส่ไว้อีกแล้วใส่อีกแล้ว ใส่ไว้ลูกใส่เอ้าใส่ยังไงโอ้ยเชีย เด็กนะครับเด็กอันนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จลูกเดี๋ยวคลิปพ่อจะไม่เสร็จ ตัวนี้เดี๋ยว เชีย เอาไว้ออกก่อนลูกออกก่อนอย่างนี้ อันนี้เรามีเด็กอยู่ด้วยก็ปวดอย่างนี้นะครับ แต่ก็เป็นการเรียนรู้ของเด็กเนาะ เด็กก็จะสนุกสนานนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ เอาสับปะรดยัดใส่ตรงนี้ของพ่อเลย <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเรียนรู้ในครอบครัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาตะเกียบหรือไม้อะไรมา เอาออกได้นะครับ แต่อย่าให้อยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าโดนน้ำอีกหน่อยมันก็จะเน่านะครับ ดูโอ้ ใส่แล้ว ใส่เข้าไปลูกใส่เข้าไป ช่วยกันช่วยกัน ซันคิงนี่ก็สวยนะครับ ผมก็ชอบนะว่าปลูกเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่สวยเหมือนกัน ก็ต้นอื่นก็ปลูกแบบเดียวกันนะครับ เราตัดหน่อมาก็มาปลูกนะครับใส่กระถาง โดยปกติแล้วนี่เขาจะแช่น้ำให้มันสักหนึ่งคืนเนาะไอ้กาบมะพร้าวนี่เนาะมันจะอมน้ำแล้วก็เวลาเราจับยัดใส่เงี้ยมันก็ยัดง่ายแล้วแน่นนะครับ อันนี้เราก็แช่น้ำมาแล้วแช่น้ำฝนนะครับฝนตกใส่ก็เลยไม่ต้องมาแช่อีก อ้าวเอเชีย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ต้องออกก่อนเอาออกก่อนนะครับตัวนี้ โอ้ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ เราตัดหน่อมาก็มาปลูกนี่เลยนะครับเห็นไหมครับสวยงามเอเชียเป็นไงยกโชว์ดิลูก ยกโชว์ไว้ดูกล้องดูกล้องลูกยกโชว์ยกโชว์ยกโชว์ดูกล้องดิยกโชว์ สูงไปลูกสูงไป ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับปลูกสับปะรดสีกับน้องเอเชียนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง น้องเอเชียพากินพาเที่ยวนะครับ โอเคยังเรียบร้อยยังเอาอะไรอีกใส่อีกไหมเอาใส่อีกไหมเนี่ย
ไก่
เอาใส่แล้วเอาใส่แล้ว ใส่เลยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะไม่เสร็จนะครับงานเดี๋ยวงานเข้าเอาใส่อย่างนี้ลูกเอาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้
เป็นไข่เนาะ
ใส่นี่เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวเทก่อน เทโอ้ยเนาะไอ้กาบมะพร้าวเข้าไปข้างในเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเราเคลียร์ได้โอเคนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับปลูกสับปะรดสีสำหรับมือใหม่ กำลังฝึกหัดทำให้ โอเคครับตอนนี้เราก็มี ไอ้น้องเอเชียมาช่วยด้วยเอ้ยอย่า สวัสดีจ้าด้วยเอเชียสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพูดก่อนสวัสดีจ้า
ไข่จ้า
เดี๋ยวค่อยรับชมใหม่นะคะ
เล็กต้นไหนคะ
เจอกันใหม่ค่ะ
เก็บได้ไหมจ้า
จ้าโอเค